ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเมนูครับ ไก่ไต้น้ำครับผมไก่ไต้น้ำแบบง่ายๆบ่ต้องใส่พริกก่อนนะครับ เพื่อเด็กน้อยเพื่อคนบ่กินเผ็ดจะได้กินนำได้ครับ นี่แหละเคียงก็สิมีไก่บ้าน ไข่นี่ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมครับขี้มิ้นใส่มันเหลืองๆหน่อยแล้วก็นี่ครับ พริกไทยใส่ความหอมนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวจักหน่อยผมจะล้นไก่ก่อนนะครับไก่ก็ล้นก่อน ล้นให้มันหอมๆขนหน่อยๆมันจะได้ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาล้นไก่จักแป๊บนะครับ ครับล้นครับล้นไก่ให้มันหอมๆครับขนหน่อยๆได้เอาออกครับ ขนหน่อยๆมันจะได้ออกกันนะครับให้มันเหลืองๆเล็กน้อยครับนี่ ขาจะใส่ไฟไปเลยครับ โอ้ดีๆมันจะได้หอมๆครับแต่ถ้าเอาไปเฮ็ดกินมันจะ บ่คาวบ่หยังนะครับ กินก็ออกครับนี่ ออกออกแล้วครับ ออกเขาก็ล้นอีกครับนี่ ล้นแหวงซี่นะครับล้นให้มันเหลืองๆเล็กน้อยค่อยเล็มเก็บขนมันออกนะครับผมเดี๋ยวมารอเบิ่งนะครับ ครับตอนนี้ไก่ก็เริ่มเลี้ยงแล้วนะครับนี่ เริ่มเลี้ยงแล้วครับนี่ล้นเริ่มเลี้ยงแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว นี่ครับ หอมแล้วล่ะเริ่มหอมแล้วนี่เราสิมาตำเคียงแล้วครับผมนี่เดี๋ยวใส่เคียง เอาใส่เคียงเลย นี่ กระเทียม ใส่กระเทียมลงไป ขี้มิ้นอันน่ะ ใส่ความเหลือง พริกไทยครับพริกไทยมาถึง มันบ่เผ็ดนะครับใส่มันหอมซื่อๆนี่นะ ใบมะกรูดมาทีนี้ กรูดใส่ลงไปเลยหอมๆตะไคร้หั่นตะไคร้ลงอีก นี่นะครับรสให้มันเหลืองๆก่อนนะครับไก่ นี่ครับมันจะเหลืองที่หอม ไก่บ้านมันหอมอยู่แล้วครับ เลี้ยงไก่มีประโยชน์แบบนี้นะครับผมเลี้ยงไก่ไว้ ไก่บ้านเฮานี่แหละครับ ผู้ใดบ่มีติดต่อมาหาผมนะครับไก่บ้านที่ให้ไปเลี้ยงครับผมผู้ใดอยากเลี้ยง มาเอาได้เลยครับอยู่บ้านที่แบ่งไปเลี้ยงครับผม ให้ฟรีๆครับ ให้ไปเลี้ยงแต่บ่ได้ให้ไปกินนะครับผม <laughs> ให้ไปเลี้ยงนะครับ มาเอาได้เลยครับ ใส่เคียงนะมันตำ ตำแหลกๆตำให้เข้าๆกันนะมันผมผมก็สิขอเวลาไป ผ่าไก่ล้างไก่แล้วก็จีสับก่อนนะครับผมคอยเบิ่ง ตอนนะครับ ครับนี่นี่ครับหม้อนึ่งธรรมดานะครับนี่หม้อนึ่งธรรมดานี่ เราใส่ไก่ลงไปเลย ไก่เขาสับมาแล้วเรียบร้อยนะครับไก่ใส่ลงไป ครับพริกแกง เป็นพริกแกงกับเครื่องสมุนไพรที่เขาตำไว้นะครับ สมุนไพรครับใส่ลงไป ใส่ให้เบิดนะครับ ลงไปให้เบิด ที่เด็ดนี่นะครับ
ขาดบ่ได้
ขาดเบิดนะครับชูรส อิโนโมโตะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนี่ของคู่กันนะครับนี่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  ของคู่กันก็รสดี รสดีก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเฮาค้นนะครับบัดนี้คนให้มันเข้ากัน สองอย่างนี่ก็แซ่บแล้วครับต้องใส่หยังหลาย เฮ็ดบ่เผ็ด เฮ็ดให้เด็กน้อยเฮ็ดให้คนบ่กินเผ็ดได้กินนะครับนี่คือนึ่งไก่นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็สิมีน้ำ จุพอได้จ้ำพอได้หยำเข้านะครับผม เนี่ยคนจั่งซี้นะครับ ใบมะกรูด ใบมะกรูดครับนี่ ใส่ลงไปอีกก็ได้ ให้มันหอมบ่ใส่ก็ได้ครับ ใส่ลงไปเลย คนครับผม อันนี้ ครับพอคนเรียบร้อยเข้ากันแล้วนะครับผมนี่อันนี้หม้อครับหม้อ หม้อน้อยใหญ่ก็ได้ครับนี่ตั้งไว้เลยนี่ครับ ตั้งไว้แล้วนี่อันนี้มันเข่าเด้นี่ เข่าครับผม เข่า สมัครเฮ็ดข้าวเหนียวเนาะครับ มื้อนี้ข้าวเหนียวบ่มีข้าวเจ้าเอาใส่ถุงแล้วก็เนียงเนียงให้มันเข้ากันให้มันเละๆนะครับ ครับปั้น ปั้นครับนี่ปั้นให้อุดไว้ก่อนครับ อุดให้มันอ้อมหม้อเลยนะครับผม อุดไว้ อย่าให้ลมมันออกครับ มันสิหอมอยู่ในนี่แหละครับผม บางคนก็บ่ใส่ดอกบางคนก็แล้วแต่ ของใครของมันเนาะครับ ใส่ไปนี่
สูตรแต่ละคนสิบ่คือกัน
ครับ ใส่อ้อมเดี๋ยวผมขอเวลาใส่ข้าวอันจะขาวเนาะครับผม ครับบัดนี้แล้วแล้วข้าวเหนียวอุดเรียบร้อยแล้วนี่เอ้ยข้าวเจ้าครับนี่ อุดอ้อมนะครับอุดปิดปากอ้อมหมดนะครับ อ้อมหมดแล้วอ้อมหมดแล้วนี่ขึ้นได้ครับ ใส่เลยครับ ใส่เลย เตาถ่านนี่นะครับค่อยหอม แล้วเราใส่น้ำข้างบนนี่ครับนี่ใส่ลงไปเลยน้ำ
ถ่าน ถ่านแหน่ฟืนแหน่
ใส่น้ำเข้าไป นี่ครับ ใส่น้ำไปแล้วเรารอ รอมันร้อนนะครับ รอให้น้ำร้อนน้ำข้างบนนี่มันร้อนจักหน่อยอย่าให้มันเดือดนะครับถ้าเดือดที่หม้อที่ไหม้ รอให้น้ำมันเดือดน้ำแรกก็สิรอสักพักหนึ่งโดนเติบอยู่ดอกครับ เดี๋ยวน้ำสองก็สิมันก็สิร้อนไว น้ำนี่ร้อนเราก็ถ่ายออกเราก็เอาน้ำใหม่มาใส่อีกนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามผมนะครับผม
มาตัดน้ำจิ้มให้พ่อครับ
มาเบิ่งมาที่นี่ ครับน้ำเริ่มแล้วครับ น้ำ น้ำน้ำเริ่มเดือดแล้วครับบัดนี้ได้ให้ร้อนหลายครับ น้ำพอประมาณนี้เขาให้ตักออกนะครับผม ตักใส่กับแป้งไว้ ไม่ได้เอาทิ้งนะครับน้ำนี่ไว้จะล้างมือล้างถ้วยเวลามันเย็นหน่อยครับ ใช้ได้น้ำนะครับผม ตักออกครับ ตักออก ตักเขาดีได้ใส่น้ำใหม่อย่าให้มันร้อนแห้งนะครับผม ถ้าร้อนแห้งเดือดแห้งฟดละลานี่ใหม่นะครับ หม้อนี่ใหม่นะครับตักออกนะครับ ตักคน ตักเลยนะครับผมนี่ ตักออกเลย เราก่อน ตักเรากัดนี่ครับ ตักเราจะใช้น้ำ เราจะใช้น้ำ อ่า
ถ้าจบคลิปครับ
ใช้น้ำครับบัดนี้ ใส่น้ำนะครับใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปรอมันเดือดอีก ห่อนอีกจักน้อยนะครับแล้วเขาก็ทายขึ้นทั้งสิ้นนะครับเฮ็ดจักไก่อ่อนๆนี่เฮ็ดจัก สองสามเที่ยก็พอแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวรอติดตามมึงนะครับผม ครับบัดนี้เขาได้ปรุงแล้วเขาเอาน้ำออกแล้วครับเอาน้ำออกเอาหม้อมาตั้งครับประเด็นเอาหม้อออกครับ นี่ครับ เอาหม้อออกแล้วครับ หม้อเขาก็ค่อยๆเปิดนะครับผม นี่ละเปิดขึ้นเข่ามันจะขึ้น นี่นะครับนี่โอ้นี่นะครับ
โอ้
หน้าตา
เบิดเดียดพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
เดี๋ยวที่ได้ตักเทนถาดนะครับผม อึ๊บเอาไปก่อนช่วยถาดด้วยครับผู้ช่วยนี่นะครับหน้าตานะครับผม เดี๋ยวขอเวลาตักนะครับผมนี่ตักก่อน ตักออกครับบัดทีนี้ตักออกให้เหลือน้ำมันที่มีน้ำนะครับผมเมื่อคืนหนึ่งนะครับท่านหนึ่งมันที่แห้งคอหลอไปครับ ให้มันเหลือน้ำ ที่ใส่ใส่บุญเส้นในผู้ช่วยครับผู้ช่วยผู้ช่วยชอบบุญเส้นครับผม
ครับ
ใส่บุญเส้นจักน้อยเดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะตอนจัดจานนะครับผม น้อยครับ ผู้ช่วยแล้วมาคุณเส้นครับนี่ใส่บุญเส้นเข้าไปให้คลุกเครื่องแล้วครับผม คลุกเครื่องจักน้อย นะครับ เครื่องนะครับเดี๋ยว ครับบนนี้ก็แล้วนะครับผมมาที่นี่นะครับนี่แล้วแล้ว เตรียมใส่จานนะครับบ่เผ็ดครับเด็กน้อยก็กินได้ คนบ่กินเผ็ดก็กินนะครับผมนี่ครับ คนมาเอิดกินแก้วเอานี่แก้ว แก้วมีสองอย่างครับ พริก พริกสดกระเทียมครับพริกป่นกระเทียมตำบักนาวบีบครับนี่ผัก นี่นะครับ ที่กินน้ำกันมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะครับผม เลิกงานมากัดค่ำแล้วเราไม่ให้คำคำ ไปรีวิวให้การกินเนาะครับ มื้อนี้ผู้รีวิวกับบ่ได้ บ่ได้อยู่พร้อมกันนะครับผม แต่รอติดตามคลิปหน้าเนาะครับ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นด้วยครับผม อีสานเหนือเด้ครับผม